ชุด cooling ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ all in one มีหน้าจอในตัวราคาน่าสนใจครับ นี่คือ Thermaltake TOUGHLIQUID Ultra 240 จะเป็นอย่างไร ตามไปดูการแกะกล่องของ ADBIG ได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินรุนนะครับ วิดีโอนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก TOUGHLIQUID Ultra 240 ชุด All in One Cooling นะครับ เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบสำเร็จรูปที่น่าสนใจทีเดียวนะครับทำไมมันถึงน่าสนใจ 1 เลยครับ เป็นชุดระบายความร้อนในรูปแบบ 2 ตอนที่มาพร้อมกับหน้าจอ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ 2.1 นิ้ว LCD ที่สามารถปรับแต่งเอาภาพ GIF แล้วก็เอาภาพต่างๆ ไปใส่ได้ 2 เลยราคาของเขาไม่แพงมากครับ อยู่ในช่วงประมาณ 6,590 ไปจนถึง 6,990 และข้อที่ 3 มาพร้อมกับพัดลมนะครับในตัวที่ชื่อว่า ToughFan 12 Turbo เป็นพัดลมในสาย Performance ของตัว Thermaltake เลยนะครับ ดังนั้นก็น่าจะได้การระบายความร้อนที่ดี ได้ความสวยและราคาจับต้องได้นั่นเองนะครับสำหรับหน้ากล่องของเจ้าตัว AIO Cooling ตัวนี้นะครับ Thermaltake ตรงนี้เลย รุ่นครับ TOUGHLIQUID Ultra 240 AIO Liquid Cooler รองรับไฟแบบ RGB นะครับนี่ฮะ Thermaltake RGB Plus ตรงนี้ก็จะมีในฝั่งของ Copper Base Design นะครับก็คือตัวฐานนะครับของตัวหม้อน้ำจะเป็นทองแดงนะครับ เสียงรบกวนนะครับสูงสุดเพียงแค่ 28.1 เดซิเบล รอบพัดลมสูงสุดนะครับของตัว ToughFan อยู่ที่ 2,500 รอบเท่านั้น และรับประกันสินค้า 6 ปี โอ้ยเยอะมากนะครับ ตัว cooling ตัวนี้รับประกันสินค้าจุกๆ จาก Synnex 6 ปีเต็มเลย แล้วก็ในฝั่งของตัวด้านหลังนะครับนี่ฮะก็จะมีตัวอย่างในการติดตั้งนะครับของตัวชุดน้ำแบบนี้เลยนะครับ หน้าสัมผัสนะฮะเป็นทองแดงอย่างที่แจ้งไปในตัวพัดลมนะครับที่เขามีระบุเอาไว้ ตัวหม้อน้ำนะครับหรือ radiator จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็นี่ฮะหน้าตาของเขาเวลาแสดงผลบนหน้าจอก็จะแสดงอุณหภูมิได้นะครับ แสดงในส่วนของภาพได้ แล้วก็แสดงในส่วนของไฟ GIF ไฟเคลื่อนไหวได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับโอ้กล่องใหม่ซะด้วยแหมมาฮะกรรไกรต้องมาแล้วจังหวะนี้จะได้ไม่ห่างกันไกลนะครับ <laughs> มาฮะแกะกล่องดูกัน ตัวนี้ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจในแง่ของราคาเป็นอย่างมากเลย เพราะดูราคา จะว่าราคาถูกที่สุดในสายที่มีจอก็ใช่นะครับ มีให้เลือกกัน 2 แบบก็คือ 240 และ 360 มิลลิเมตรเป็นแบบ 2 ตอนและ 3 ตอนนั่นเองนะครับ อ่ะมาฮะ แน่นมาก นี่ก็จะมีเป็นตัวคู่มือการติดตั้งนะครับแบบนี้มาให้ รองรับนะครับกับในฝั่งของซ็อกเก็ตต่างๆ เป็น Intel Gen ใหม่ LGA 1700 ก็รองรับแล้วนะครับ AMD ครับรองรับ AM4 แน่นอนนะครับ ถือว่าใช้ได้การรองรับนะครับในฝั่งของอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับก็จะมีเป็นตัวพัดลมตัวนี้ จำนวน 2 ตัวเป็น TUF Fan นะครับขนาด 12 เซนติเมตรนะครับหรือ 120 มิลจำนวน 2 ตัว ไม่ได้มีเป็นไฟ RGB มาแต่ประการใดนะครับเน้น performance นะครับซึ่งผมก็ว่าดีนะเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้นะครับเรื่อง RGB เป็นเรื่องรองและเน้น performance มากกว่านะครับมีมา 2 ตัวแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์นะครับติดตั้ง มาให้แบบชุดใหญ่ๆแบบนี้เลยประกอบไปด้วยตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาย USB นะครับด้านหนึ่งเสียบเข้ากับตัวปั๊มด้านหนึ่งเสียบเข้ากับตัวเมนบอร์ดเป็น USB นะครับถัดมาเป็นขาล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น Intel AMD มีหมดนะครับตัวน็อตสกรูน็อตแล้วก็ตัวนี้เป็นสาย Y สำหรับตัวพัดลมแบบ 4 pin PWM นะครับ แบบนี้มีตัว ซิลิโคนมาให้ด้วยแบบนี้นะครับใช้งานได้ประมาณครั้ง2ครั้งก็หมดแล้วนะครับแถมมาให้ก็โอเคสำหรับการติดตั้งครั้งแรก ในฝั่งของตัวการดีไซน์นะครับของตัวนี่ฮะหม้อน้ำปั๊มต่างๆหน้าสัมผัสต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกัน วัสดุเป็นยังไงบ้าง แกะออกมาแบบนี้ นี่คือเริ่มจากตัวหม้อน้ำเลยก็แล้วกันนะครับ radiator ของเขาจะมาเป็นรังผึ้งแบบนี้ขนาด 240 มิลลิเมตรนะครับสีดำนะครับไม่ได้มีความหวือหวาในเรื่องของโลโก้ด้านข้างแต่ประการใดมาแบบนี้ใส่แบบแซนด์วิชได้นะครับ ในส่วนของตัวพัดลมนะฮะยึดได้ 2 ด้านนะครับในฝั่งของท่อนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 400 มิลนะครับหรือ 40 เซนแบบนี้หุ้มในฝั่งของสายถักมาให้นะครับในฝั่งของตัวหน้าจอและตัวปั๊มน้ำนะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ 2.1 นิ้วนะครับในรูปแบบ IPS นะครับ และก็จะมีการเวลาใช้งานเนี่ยก็จะต้องเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเอา USB มาเสียบปุ๊บแล้วก็เสียบลงบอร์ดนะครับควบคุมหน้าจอควบคุมรอบต่างๆผ่านตรงนี้เลยนั่นเองนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยง ของตัวปั๊มและตัวจอนะครับก็ต้องเสียบแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ปั๊มมันเดินแล้วก็จอมันสามารถที่จะแสดงผลภาพออกมาได้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอก็สามารถหมุนได้แบบนี้เลย ปรับ rotate ได้นะครับแล้วก็หน้าสัมผัสตรงนี้จะเป็นตัว ทองแดงเป็นทองแดงนะครับเวลาเราจะประกอบติดตั้งเราต้องลอกส่วนนี้ออกก่อนนะครับอย่าลืมนะอย่าเผลอลืมนะครับส่วนนี้สำคัญมากๆผมเคยเจอเยอะเหมือนกันบางทีเผลอนะครับบางทีลืมบางทีมองไม่เห็นนะฮะก็มีโอกาสผมเองก็เป็นนะครับเคยเป็นเหมือนกันนะต้องยอมรับเลยว่าต้องระมัดระวังนิดนึงขาล็อกนะครับใช้ง่ายครับเพียงแค่ใส่เข้าไปแบบนี้อันนี้เป็นขาล็อกในฝั่งของ AMD นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ก็จะล็อกอยู่แหละ ขันน็อตบนน็อตล่างแล้วก็เกี่ยวกับตัวเมนบอร์ดได้เลยหรือนะครับถ้าเป็นในฝั่งของ Intel ขาล็อกเขาก็จะเป็นตัวนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับปั๊บ ประกบปุ๊บใส่ตัวนี้เป็นฐานนะครับชึบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่คือในฝั่งของตัวชุดน้ำ Thermaltake นะครับตัว TOUGHLIQUID Ultra 240 อ่ะเดี๋ยวเราลองไปประกอบลงเครื่องดูกันแล้วเดี๋ยวลองเปิดหน้าจอ setup ต่างๆให้ดูกันว่า จะสวยงามมากแค่ไหนตามมาดูกันต่อได้เลยครับ อ่ะประกอบลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Thermaltake นะครับ TOUGHLIQUID Ultra 240 ตัวนี้ มันก็อยู่ในเครื่องแล้วนะครับใส่ด้านบนนะฮะก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับในรูปแบบ2ตอนใส่กับเคสใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้นะครับส่วนตัวนะครับที่เป็นตัวนี้นะฮะสำหรับตัวหน้าจอมันหมุนได้นะ270 องศาเราสามารถปรับระดับเองได้นะครับโดยหน้าจอตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูก็แล้วกันนะวิธีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับผ่านซอฟต์แวร์ของทาง Thermaltake เอง บอกได้เลยว่าสะดวกมากนะครับอย่างที่เห็นก็อยู่ตรงนี้เป็นหน้าจอเดิมๆก็จะแสดงอุณหภูมิของ CPU ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น i5 12600K นั่นเองนะครับใครที่สนใจนะฮะเจ้า Thermaltake นะครับ TOUGHLIQUID ตัวนี้นะฮะในแบบ 240 หรือแม้แต่ 360 นะครับในซีรีส์ Ultra เพื่อนๆสามารถไปจัดหากันได้เลยตอนนี้มีวางจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางออนไลน์นะครับอย่างหน้าร้านใหญ่ๆมีหมดเลยใน Shopee Lazada ก็มีเช่นกันหรือในฝั่งของงานนะครับ Commart ที่ผมเชื่อว่าวิดีโอนี้ปล่อยในช่วง Commart นี่แหละก็น่าจะมีวางจำหน่ายเช่นกันในราคาพิเศษพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็ใครที่สนใจแวะเวียนไปดูกันได้ตัวจริง Commart น่าจะได้เห็นกันราคาไม่แพงมาก performance นะครับอยู่ในช่วงเกณฑ์กลางๆได้ความสวยความงามแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า TOUGHLIQUID Ultra 240 ตัวนี้ราคาดีประสิทธิภาพใช้ได้เลยนะครับขอบคุณ Thermaltake ที่เอื้อเฟื้อ ชุดน้ำตัวนี้มาให้ได้ลองกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ